มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สภาพอากาศวันนี้นะคะ กรมอุตุเผยหนาวต่อเนื่อง กทม สิบเจ็ด องศา ใต้เจอมรสุมค่ะ วันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะคะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศหนาวเย็นกับมีลมแรงค่ะ อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วยค่ะ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้น ทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยนะคะ จะมีกำลังแรงค่ะ โดยอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรนะคะ ส่วนอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตรค่ะ จึงขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยนะคะ เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และเรือเล็กนะคะ ควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ไว้ด้วยค่ะ ฝุ่นละอองขนาดเล็กนะคะ ลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังแรงขึ้น ทำให้การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันมีการสะสมน้อยลงในระยะนี้ค่ะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้นะคะ ไปจนถึงเวลา หกนาฬิกาของวันที่ สาม มกราคม หกสี่ ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ ยี่สิบหกถึงสามสิบ องศาเซลเซียสค่ะ บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สองถึงสิบ องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศหนาวกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ เก้าถึงสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงแปด องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกนะคะ จะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สาม เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดปัตตานี ยะลาและนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดนะคะ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียสค่ะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมานะคะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง แล้วก็สตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ จะมีอากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ